กรมโยธาธิการและผังเมืองน้อมรำลึก 161 ปี นายช่างใหญ่แห่งกรุงสยาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ วันที่ 28 เมษายน 2567 นายพงศ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นประธานพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติครบรอบ 161 ปี โดยมีหม่อมหลวงตรีจักร จิตรพงศ์ผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง และบุคลากรกรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมพิธี ณ กรมโยธาธิการและผังเมือง ถนนพระรามที่ 6 นายพงศ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวว่า กรมโยธาธิการและผังเมืองมีรากฐานและวิวัฒนาการนับจากห้วงเวลาที่มีประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนากรมโยธาธิการในปีพุทธศักราช 2432 เมื่อครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งต่อมาทรงพระกรุณาให้ยกฐานะเป็นกระทรวงโยธาธิการในปีพุทธศักราช 2435 โดยมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ และทรงเป็นอธิบดีกรมโยธาธิการพระองค์แรก ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมดูแลงานโยธาธิการและการก่อสร้างทั้งหมดของประเทศทำให้ต้องทรงศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทั้งงานช่างแผนเก่าและใหม่ เป็นเหตุให้ทรงได้รับการล้อเรียกจากเจ้านายพระบรมวงศานุวงศ์นายช่างใหญ่แห่งกรุงสยาม และพระองค์ทรงได้รับคำสรรเสริญพระเกียรติคุณยกย่องเทิดทูนว่าทรงเป็นสมเด็จครูของงานช่างทั้งปวง
ครับสำหรับวันนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับก็ได้จัดงานรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับโดยพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับในเรื่องของการเป็นปฐมเสนาบดีแห่งกระทรวงโยธาธิการในยุคนั้นนะครับในสมัยรัชกาลที่ 5นะครับต่อมาพระองค์ท่านก็ทรงเป็นอธิบดีกรมโยธาธิการพระองค์แรกท่านได้ทรงวางรากฐานสำคัญในการทำงานเรื่องการพัฒนาเมืองนะครับให้เป็นแบบอย่างนะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับภารกิจของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยก็เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างหนึ่งตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงวางรากฐานดังกล่าวไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบการวางผังการกำหนดการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆนะครับซึ่งเป็นที่มาของภารกิจของกรมโยธาธิการและผังเมืองในวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณวันนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมด้วยผู้บริหารทั้งอดีตอธิบดีท่านต่างๆในสมัยต่างๆนี่ครับก็ได้มาร่วมงานเป็นประจำทุกปีครับเป็นเสมือน สัญลักษณ์ในการรวมใจของชาวกรมโยธาธิการและผังเมืองข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายนะครับในการที่จะน้อมนำแนวทางทำงานต่างๆของพระองค์ท่านเนี่ยมาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขและก็พัฒนางานของกรมโยธาธิการและผังเมืองให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปครับ
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ผู้เป็นต้นแบบในการทำความดีงามเพื่อสังคมส่วนรวม กรมโยธาธิการและผังเมืองได้จัดสร้างพระอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ประดิษฐานณบริเวณด้านหน้ากรมโยธาธิการและผังเมือง ถนนพระรามที่ 6 โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระอนุสาวรีย์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2550 กรมโยธาธิการและผังเมืองได้จัดงานวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง และในวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 ครบรอบ 161 ปี ข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้างของกรมโยธาธิการและผังเมือง ขอตั้งจิตมั่น ดำเนินตามภารกิจด้านช่าง และศิลปะวิทยาการตามแบบอย่างสมเด็จครูที่ได้ทรงริเริ่มไว้ และขอสืบสานพระปณิธานเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาเมืองให้มีความงดงามและเจริญรุ่งเรืองสืบไป